สวัสดีเพื่อนๆ <coughs> วันนี้จะมาเพาะเอ่อ ผักชีใบเลื่อย อันนี้เมล็ดที่เก็บนะนี่ เก็บเก็บปีนี้แหละ จะลองเพาะดู มันจะเกิดไหม เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้ต้นเก่านั้นมัน มันเริ่มแก่แล้วมันเริ่มไม่มีไอ้ใบออกแล้วอะ นี่จะเพาะดูเพื่อนๆเตรียมดินไว้หลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้ว แล้วก็โรยไปเลย โรยเมล็ดนี่แหละ ดูมันจะเกิดไหม ถ้าเกิดนี่หลายคักนี่ เสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยว นี่พี่น้องอันนี้ อันนี้ผักอัน ไอ้ผักเคล ว่าข้างล่างมันแก่แล้วมันเริ่มเบิดใบก็ก็เลยหว่านอีก ผักเคลนะคะ ผสมกันเลยกับผักอันนี้ เกิดเราค่อยถอนออก เสร็จแล้วเราก็รดน้ำเลย รดน้ำให้ชุ่ม แบบนี้เด้อ เพื่อนๆแบบนี้ เสร็จแล้ว